สวัสดีครับเพื่อน มโนก นักเล่าข่าวครับ สำนักข่าวมติเพลสครับ วันนี้วันที่ สิบเอ็ด ครับ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ เช้าวันจันทร์นะ วันทำงาน ตอนนี้ข่าวบ้านเมืองเราเยอะมากฮะ ก็ ก็ต้องเตือนเพื่อนๆออกบ้าน ไปทำงานอย่าลืมใส่แมสครับ ใส่แมสนะครับ ปิดจมูกไว้นะฮะ ใส่แมส เข้าบ้านกลับมาก็อย่าลืมอาบน้ำสระผมนะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย พื้นที่สีแดงเนี่ยนะ กทม แล้วก็ อ่า สมุทรปราการนะฮะ แล้วก็อีกหลายจังหวัดนะฮะ ที่มีฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะ อันตรายมากฮะ อันตรายมากนะครับ ก็ต้องดูแลตัวเองนะ ดูแลตัวเอง มันตายกันเยอะฮะ ตอนนี้ตายกันแบบว่ามะเร็งปอดอย่างหมอกิจนะนะ หมอกิจก็เป็นมะเร็งปอดเนี่ย ก็เสียชีวิตไปนะ ก็ต้องดูแลตัวเองฮะ อย่าประมาทนะ ตอนนี้ฝุ่นเนี่ย บ้านผมก็หมอกเยอะเลยเนี่ย เห็นหมอกหมอกมัน มันมองไม่เห็นเนี่ย มัน มันเป็นฝุ่นแบบ สองจุดห้า นะ มองไม่เห็นนะ มองไม่เห็น เป็นมะเร็งปอดกันเยอะฮะ จาม ตอนนี้พื้นที่สีแดงเนี่ย มี สิบสี่ จังหวัดนะ นะครับ รวมทั้งสมุทรปราการกรุงเทพด้วยนะ พื้นที่สีส้มนี่ สามสิบแปด จังหวัด อย่าประมาทครับเพื่อน ก็ พี เอ็ม สองจุดห้า ก็พอๆกับโควิดน่ะ พอติดแล้วปอดเปิดพังหมดนะ ก็จะเสียชีวิตนะฮะ ก็ไปหาดูคลิปเก่าๆของคุณหมอกิจนะ ก่อน ก่อนท่านตายท่านก็พูดไว้เรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ย เพราะว่าบ้านเราเนี่ย เขาแก้ไขที่ปลายเหตุ แจกเม็ด แจกเม็ด เอาน้ำมาพ่น พ่นละอองน้ำนู่นนี่นั่น พื้นที่ก่อสร้างก็จะมีละอองพ่นนะ พ่นน้ำเนี่ย เอ่อ พ่นน้ำตามพื้นที่ก่อสร้าง แล้วก็ อ่า วันดีคืนดีกทมก็เอาน้ำมาฉีด ฉีดเพื่อจะสยบฝุ่น <laughs> มันสยบยังไงก็ไม่หายเพื่อน เพราะว่ามันมองไม่เห็นไง สองจุดห้า มองไม่เห็น มันล่องลอยอากาศ แล้วก็ดมเข้าไป ดมเข้าไป ก็เป็นห่วงครับ ก็ดูแลตัวเอง ข่าวบ้านเมืองเราเยอะฮะ เมื่อเช้านี้ก็ดูข่าว อ่า อ่า พี่สมรักนะ พี่บาส ขวัญใจผมเหมือนกันนะ พี่บาสเนี่ย สมรักคำสิงห์อ่ะ ก็โดนกล่าวหาว่าอนาจารเด็กละเมิดทางเพศ <coughs> แกก็เมา นี่แหละครับ ก็เล่าให้เพื่อนฟังอ่ะ เวลาเราเมามาบางทีมันไม่มีสติไง สติไม่มีไง ก็หลีกเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะกินก็พอหอมปากหอมคอฮะ นี่ผมก็เลิกแล้วนะ เหล้ายาปลาปิ้งผมเลิกเลย เพราะว่าผมดูแล้วมันอายุมากแล้ว ห้าสิบหก แล้วมันไม่มีประโยชน์ไง กินไปก็ไม่มีประโยชน์นะ มีแต่ทำลายร่างกายเราอะ อืม ก็อย่างที่บอกอะเลิกได้ก็เลิกนะ ถ้าเลิกไม่ได้ก็อาจจะน้อยหน่อยอย่างดื่ม ดื่มไวน์ก็ดีนะ มีประโยชน์ต่อร่างกายเหมือนกันนะไวน์ผลไม้นะ ดื่มไวน์เงี้ย เออ มีประโยชน์ อย่างดื่มเบียร์ถ้าดื่มน้อยก็เป็นยานะ เพราะว่าผมเห็นเพื่อนพรรคพวกส่งมาให้เนี่ยเป็นยานะ ยากระตุ้น มันจะมี มีทั้งโทษ ทั้งคุณทั้งโทษนะฮะ แต่เราใช้อย่าง เข้าใจมันไง แอลกอฮอล์น่ะ ถ้าใช้ไม่เข้าใจมัน มันก็จะ เป็น <coughs> เป็นผลเสียกับร่างกายเรานะ อย่าง พี่บาสก็เมาวันนั้นเมาที่ขอนแก่นเมาแล้วก็ เอาเด็กไป เด็กไปก็กะจะไปนอนด้วยนะ อันนี้ขออนุญาตเล่านะ อันนี้เรื่องจริงนะ ก็ไปพิสูจน์กันในชั้นศาลแล้วกัน เพราะว่าก็เด็กมันก็ไปแจ้งความ นะครับ เด็กอายุ สิบเจ็ด ปีอ่ะ มันผิดกฎหมาย ไปแจ้งความแล้ว แล้วก็พ่อแม่เด็ก ที่อยู่กาฬสินธุ์ก็อ้างว่าเด็กคนนี้เด็กดี เด็กเรียนดีมาก เด็กแบบ เด็กดีอ่ะ ไม่มีประวัติที่จะมาแบล็กเมย์ ไม่มีประวัติเสื่อมเสีย เรียนดีได้รางวัลนู่นนี่นั่น ก็วานไป ก็ว่าจะเอาเรื่องอย่างถึงที่สุด แล้วเด็กมันก็ถ่ายรูปไว้นะ ถ่ายรูป คุณบาสตอนนอนหลับมันก็ถ่ายไว้ แล้วมันก็โทรแจ้งให้เพื่อนมารับที่โรงแรม แล้วก็ไปแจ้งความทันทีเลยนะฮะ ก็อย่างที่บอกอะเหรียญมีสองด้านนะ เราก็ ตราบใดที่ศาลยังไม่ตัดสินก็ยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ก็ต้องต่อสู้กันไปตามพยานหลักฐานนะฮะ เพราะว่าเด็กอายุ สิบเจ็ด ปีเข้าผับไม่ได้ แล้วเข้าได้ไง อืม สมรักก็ถามว่าทำไมหนูเข้าได้ โอ้ หนูมีวิธีแล้วกันเนี่ย ประมาณ หนูมีวิธีแล้วกันเนี่ย ประมาณนั้นฮะ ก็อย่างที่บอกเพื่อน เหรียญมีสองด้านนะ เราไม่ต้องกล่าวหาใครหรอก อืม อย่าเอาเรื่องคนอื่นมันหนักหัวเรา เราก็แค่ดูข่าวตามข่าวไปก็แล้วกันนะฮะ เสพข่าวอย่างใช้สติ เราดูว่าศาลจะตัดสินยังไงก็ว่าไปนะฮะ ก็ อย่าลืมเพื่อน ออกบ้านใส่แมสเข้าบ้านอาบน้ำสระผม มีอะไรดีๆก็จะเก็บมาฝากครับ ชอบก็ดู ช่วยไลค์ช่วยแชร์ ช่วยกด ซับสไครบ์ <laughs> ไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะครับ ก็ว่านไป อย่าลืมกันแล้วกันครับ อยากให้คอมเมนต์หน่อยนะครับ อาจจะมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะ อย่างที่ผมบอกประจำอ่ะ ออกบ้านอย่าลืมใส่แมสเข้าบ้านอย่าลืมอาบน้ำสระผม มีข่าวเยอะฮะ เดี๋ยวจะเล่าอีกเรื่องหนึ่งเรื่องนักการเมือง นักการเมืองอดีตคุณครูนะ เอ่อ อดีตสสตอนนี้ก็โดน โดนเยอะฮะ โดนแบบ อ่า ปปช.ฟ้องผิด อ่า ผิดจริยธรรมร้ายแรงนะฮะ โอ้โห เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังคลิปหน้านะฮะ รอดูแล้วกัน สวัสดีครับ มโนก สำนักข่าวมติเพลสครับ สวัสดีครับ